สวัสดีค่ะ จินนี่ณัฐณิชาค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
ก็วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณและการขอบคุณทาง ThailandHeadlines นะคะ ที่เชิญจินนี่เข้ามาร่วมงาน แล้วก็ขอบคุณนิตยสารแอดมันกูด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ดีค่ะ เพราะว่ามันก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีที่ไทยเรามีความสัมพันธ์กับจีนแล้วเนาะ หนูก็ได้เห็นแบบการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ชอบมากอย่างเช่น เราส่งออกทุเรียนไปให้แบบคนจีนได้ลองทานแล้วแบบเนี่ยก็เพิ่งผ่านเทศกาลไหว้พระจันทร์มาเอง ก็อยากจะบอกทุกคนว่าสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะคะ ก็ใด ๆ ก็คือกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือหนูก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะมางานวันที่ สาม กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าแค่ teaser แค่งานแถลงข่าวอ่ะเขายังจัดเต็มขนาดนี้ แล้ววันที่ สาม จะจัดเต็มขนาดไหน ก็ต้องรอจองบัตรกันได้เลย
แฟนๆมาหาเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
เรา famous แล้วนะ
เฮ้ยเอาจริงๆพี่หนูก็ยังไม่ชินเลยค่ะ ก็มีพี่ๆหลายคน reply มาแซวว่าต้องอ่านคู่มือการเป็นคนดังแล้วหรือเปล่า หนูก็แบบนี่หนูดังแล้วเหรอ หนูหนูอาจจะเป็นเด็กแบบว่าหนูยังรู้สึกว่าหนูเป็นเด็กตัวเล็ก ๆ คนนึงอยู่เลย หนูเดินมาหนูก็เก้ๆกังๆเอ้ยหนูต้องทำตัวยังไงนะ ก็อาจจะทำตัวถูกผิดไปบ้างก็ขอโทษล่วงหน้าแล้วกันค่ะ แต่ก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณทุกคนที่หลาย ๆ คนก็แบบบินมาหรือว่าสละเวลางานตัวเองมาเพื่อแบบให้กำลังใจหนู หนูก็อยากจะเป็นกำลังใจในทุกๆวันของทุกๆคนเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะบอกแฟนๆทุกคนว่าสู้ๆนะ แล้วก็อย่าลืมรักตัวเอง บอกหนูว่าให้กินอิ่ม ให้นอนหลับให้พออะทุกคนก็ด้วยนะ ต้องกินอิ่มแล้วก็นอนให้เพียงพอเหมือนกัน เราจะได้มีพลังมาเติมไฟให้กันและกันในทุกๆวันนะคะ
อ่ะแต่วันนี้มาคนเดียวนะ
ใช่ วันนี้มาคนเดียว
ใจมันเจ็บ
คือถามว่ามันปริ่มที่แบบ คือมันก็เจ็บ มันก็เจ็บตรงที่ว่าปกติอะเราจะมีเขาอยู่ด้วยตลอด เวลาเราทำอะไรอะ
เฮ้ย
อุ้ยอย่าเพิ่งสิ
แต่เขาส่งกำลังใจผ่านโซเชียลมา
ใช่ คือเมื่อคืนเขาโทรมาหาหนู เขาโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้ไปงานคนเดียวใช่ไหม เพราะว่าน้องแบบว่าติดธุระกับที่บ้านค่ะ น้องก็เลยมาร่วมด้วยไม่ได้ แต่ปกติพวกเราจะไปด้วยกันตลอด เวลาให้สัมภาษณ์หรืออะไรใดๆอะค่ะ ปกติแล้วน้องอะจะเป็นคนพูดแทนใจหนูละกัน แล้วหนูก็จะแบบโอเค ยืนส่งสายตาแค่นั้นก็พอ รู้สึกว่าแบบเขาคอย support เรา เราคอย support เขา แต่ว่าวันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่ามันก็ไม่มีเขา มันก็อาจจะรู้สึกโล่งๆตัวนิดหน่อย ช่วงแรกๆก็อาจจะแอบทำอะไรไม่ถูก ใช่ แต่ว่าเมื่อวานเขาก็โทรมาบอกว่าสู้ๆนะพี่จินนี่ เดี๋ยวเจจะส่งกำลังใจให้ผ่าน X เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยค่ะ ก็ใครเห็นกำลังใจน้องเจผ่าน X ก็ส่งมาให้หนูดูด้วยนะ หนูก็อยากดูเหมือนกัน
อ่ะเอ๊ะได้ข่าวว่าคุณก็คือเป็นหนึ่งในคนที่ติดแรงในการโพสต์เอกเยอะ
<laughs> ก็
ได้ข่าวว่าติดเงาไปแล้วรอบหนึ่งเหรอ
เอ่อ หนูหนูไม่รู้ว่าติดเงาคืออะไรค่ะ แต่ว่าก็มีแฟนๆทักมาบอกหนูว่าแอคหนูติดเงาไปแล้วค่ะ ก็หนูก็จะพยายามโพสให้มันไม่ติดเงาแล้วกัน แต่ว่ามันสนุกกับทุกคนคือเราได้ดูซีรีส์ตัวเองแล้วเราเห็นทุกคนมาเล่นอะแล้วหนูก็รู้สึกคันไม้คันมืออยากแบบอยากไปเล่นด้วยอะก็ ก็บางทีหมออาจจะตรวจอะไม่ต้องกลัวนะ ก็เล่นต่อได้เลย แต่ว่าถ้ากลัวหมอตรวจอะก็พิมพ์มาบอกได้ หมอก็จะเลื่อนผ่านๆไปอะไม่เช็คละกันปล่อยให้แบบเอออยากพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตลกมากเมื่อวันก่อนมีแฟนคลับท้าหนูบอกว่าถ้าเกิด followers X หนูอะขึ้น ยี่สิบเค เขาจะทำคลิปม้วนหน้า congratulation ให้ แล้วหนูก็เลยไปเช็คเลยไปท้าเขาเลยทำเลยค่ะ แล้วมันถึง ยี่สิบเค จริงๆแล้ว แฟนๆทำจริงๆ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก แต่ว่าวันหลังก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันแบบอันตรายกับตัวเองนะคะ แบบเลือกท้าอันที่มัน safe safe ก็พอ ใช่ใช่
อ่ะแล้วเป็นไงพอแบบมันเหมือนเปิดโลกเราไหมเพราะปกติเราไม่เคยแบบเล่นโซเชียลหนักขนาดนี้มาก่อน
ก็ต้องพูดเลยว่าหนูก่อนที่หนูจะเข้ามาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยหนูเล่น X ไม่เป็นเลย <laughs> ใช่แต่ว่าก็มีพี่ๆหลาย ๆ คนใจดีค่ะ ก็ค่อยๆ ช่วยสอนจนตอนนี้หนูก็รู้สึกว่าหนูก็เริ่มเซียนแล้วนะ หนูเป็นหัวหน้าผู้นำการ train แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดไม่ติดงานหรือว่าไม่มีงานเช้าในวันต่อไปเนี่ย เราก็จะอยู่ด้วยกันทุกวันเสาร์ไปจนถึง Final อี พี เลยค่ะ
อ่ะมาถึง อี พี สี่แล้วได้ข่าวว่ามันแบบมันมีความแบบจิกหมอน
ใช่ มันก็ต้องจิกหมอนแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกระหว่างหมอเปรมกับแพทนะคะ จะเป็นความสวีทแบบ สุดๆเลยระหว่างหมอเปรมกับน้องแพท ก็อยากให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดูกันเลยค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นหลายๆฉากที่หลายๆคนรอคอยนะคะ
อ่ะแล้วยากไหมยากไหมตอนถ่ายทำ
ไม่ยากค่ะ อย่างที่หนูกับเจน่าพูดบ่อยๆในสัมว่าการเล่นฉากพวกแบบเลิฟซีน
ใกล้ชิด เออ
ใช่ ฉากใกล้ชิดกันเนี่ยสำหรับหนูกับเจไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ามันแบบเราก็แค่ปล่อยตัวเราไปตามธรรมชาติเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ว่าสิ่งที่ยากในการถ่ายทำอ่ะคือมันจะเป็นซีนใหญ่แล้วมันจะต้องถ่ายหลาย take มันต้องแบบหามุมอาจจะมีมุมที่ผิดธรรมชาตินิดนึงเพื่อให้ภาพมันออกมาดูสวย มันจะยากตรงนั้นมากกว่า แต่ด้วยความรู้สึกหรือว่าบทหรือว่าการไหลอ่ะไม่ได้ยากเลย อาจจะยากตรงที่การเกร็งตัวแบบว่าเราต้องเกร็งหน้าท้องเพื่อให้แบบองศาเขาดูแบบนุ่มนวลอะไรอย่างนี้มากกว่า การ continue ของผมอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่วุ่นวาย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการ acting หรือว่าเรื่องบทเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องฉากเลิฟซีน
อ่าตกแล้ว คิดว่าถ้า love scene เราไม่ยากอะไรคือยากสุด
อะไรคือยากสุดเหรอคะ สำหรับหนูอะเลิฟซีนก็ไม่ได้ท้าทายขนาดนั้น แล้วก็ อืมฉากดราม่าหนูก็รู้สึกว่ามันก็พอโอเคสำหรับหนูนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดของหนูเลยคือบทปกติบทที่ง่ายที่สุดนั่นแหละค่ะ ที่ที่แบบทุกคนจะมองว่ามันง่ายอะอันนั้นน่ะหนูรู้สึกว่ามันยากมากที่สุดเพราะว่าหนูทำตัวไม่ถูก ถ้าเกิดหนูแบบต้องแบบ love scene หรือว่าหนูต้องร้องไห้มันมี action ที่ไม่ต้องพูดอะค่ะ คือหนูเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง แล้วพูดแล้วอาจจะฟังติดติดขัดขัดๆบ้าง แต่ว่าถ้าให้หนูทำเป็นแบบการกระทำเป็นท่าทางอะไรอย่างเงี้ยหนูจะสบายตัวเอง แต่พวกฉากง่ายๆแบบเดินเข้าไปแล้วก็แบบเธอมายุ่งอะไรกับฉันอะโหหนูพูดอยู่แบบบางทีก็แบบหลายครั้งอยู่ค่ะ กว่าจะหาโทนเสียงที่มันใช่ เพราะว่าหนูไม่ถนัดในการแบบว่าพูดบทให้มันเข้าปากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น challenge ของเราละกัน
ก็เขาถึงบอกไงว่าเล่น comedy ให้มันไม่ comedy นี่ไงมีเรามีกระต่ายไหม
เนอ
มีกระต่ายตาเหล่น่ารักเห็นไหม
ไม่ใช่กระต่ายเป็นแมวตาเหล่ค่ะเป็นแมว
เอาเลยนะตาเหล่
หรือว่าจริงๆเวลาฉากไล่เจน่าใจมันไม่ไล่มันก็เลยไม่สามารถไล่เขาได้
ตาเหล่ ก็ถ้าเอาจริงๆก็ต้องยอมรับว่าคือหนูก็ไม่ค่อยชอบไล่ใครอะแล้วเจน่าก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆแบบว่าเป็นเด็กที่แบบเฮ้ยเจนนี่แบบคือใครมันจะไล่ลงอะ get ใช่ไหมคะ <laughs> ใครมันจะไล่ลงอะเออแต่ว่าเราก็ต้องแบบคือเขามายุ่งขนาดเนี้ยในบทก็บอกให้ไล่อยู่นั่นแหละแต่ความจริงแล้วอะสิ่งที่เขาทำมันก็แอบน่ารักอยู่นะเออมันก็เลยแบบ แต่หนูพยายามไล่แล้วนะต้องไปดูนะมันคือไล่แล้ว
ฟิลเตอร์มัน
ไม่ไม่ก็ เราก็มองทุกคนเราก็ไม่ได้อยากไล่ทุกทุกคนไงเออ
เรามองเจน่าเหมือนทุกคนได้หรอเจน่าเสียใจแน่อย่างเงี้ย
ก็ ไม่ก็อย่าเพิ่งเสียใจสิก็โอ้ยพี่ โอ้ย
เออ ความพิเศษหนึ่งปีของเจน่าที่มีกับเราอะไรที่แบบ
ค่ะ
ยิ่งพอถึงจุดที่ซีรีส์
ก็
on เรา
คือเหมือนช่วงต้นๆน่ะเรายังไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนพอเรารู้จักกันเราเวิร์กช็อปกันแป๊บๆเราก็ถ่ายเลยแล้วตอนที่ถ่ายอะค่ะเราก็ไม่ได้แบบมีเวลามานั่งแบบพูดคุยกันอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราถ่ายทุกซีนติดกันแล้วแบบทุกซีนคือมีหมอเปรมกับแพทคือเราแทบไม่มีเวลาได้กินข้าวด้วยซ้ำค่ะพอเลิกกองก็กลับบ้านแล้วก็มากองใหม่ก็เลยแบบมันเลยค่อยๆบอนกันผ่านบทละครไปด้วยค่ะแต่ว่าหลังจากที่ปิดกล้องแล้วอะอันนั้นอะคือการที่หนูกับน้องอะรู้จักกันจริงๆ เราก็ค่อยๆทำความรู้จักกันน้องก็มีแบบโทรมาคุยบ้างเราก็ไปนอนบ้านเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันเราก็ได้ไปนอนค้างคืนแบบในสถานที่บ้านเขาบ้างต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆมันทำให้เราก็ได้ นอนคุยกันละกันถึงเรื่องชีวิต
ได้เรียนรู้กันมากขึ้น
ใช่ใช่ก็ได้เรียนรู้กันมากขึ้นค่ะเราก็มีการแบบเออพูดคุยเม้าท์มอยถึงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแต่ว่าหนูรู้สึกว่าช่วงเนี้ย หนูรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์ของหนูกับน้องอ่ะมันแน่นแฟ้นเป็นพิเศษเพราะว่าเหมือนอย่างที่ทุกคนก็เจอเนาะแบบในทางเดินอ่ะมันก็อาจจะมีอุปสรรคอะไรมาบ้างแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าทั้งหนูและน้องอ่ะเราไม่ปล่อยมือกันแล้วก็ทุกครั้งที่แบบหนูอาจจะเจอกับความยากลำบากอะค่ะน้องเขาก็จะส่งกำลังใจมาให้หนูตลอดจน หนูก็มีแบบทักไปหาน้องนะว่าแบบเออรักนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าห้ามเลี่ยนนะห้ามเลี่ยนนะถ้าพี่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
แสดงว่าเราเราก็เป็นคนพูดก่อนว่ารักนะ
คือเราบอกรักกันเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเหมือนน้องเขาก็เป็น partner ที่ดีในการทำงานของเราแล้วเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกยาวเนาะแต่ว่า มันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็น moment ที่เรารู้สึกแบบเราอยากจะบอกจริงๆอ่ะเพราะว่าปกติแล้วหนูจะไม่ค่อยทักหาน้องก่อนเพราะว่าหนูเขินแล้วก็หนูคุยกับคนก่อนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็นน้องที่แบบโทรมาถามหนูว่าแบบเออเป็นไงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอช่วงหลังๆมันแบบมันนานๆเข้าอ่ะหนูก็รู้สึกว่าแบบ อยากโชว์ให้น้องเขาเห็นเหมือนกันว่าเราแคร์นะเพราะบางทีอ่ะ การที่แบบน้องเขาเข้าหาหนูฝ่ายเดียวอ่ะน้องเขาอาจจะเข้าใจว่าหนูไม่แคร์หรือเปล่าแต่ความจริงแล้วอ่ะหนูอะคิดถึงเขาตลอดเวลาแต่ว่าหนูแค่แบบพูดไม่เป็น <laughs> ใช่ก็เลยก็เลยมันก็เลยกลายเป็นข้อความแบบรักนะแต่ห้ามเลี่ยนนะห้ามเลี่ยนพี่นะ ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์หน่อยสิเออ
ค่ะก็ฝากซีรีส์ของจินนี่แล้วก็น้องเจน่าด้วยนะคะวันนี้น้องเจน่าไม่ได้มาด้วยแต่ว่าส่งใจมาก็ซีรีส์ชื่อว่าพิษรัก Poisonous Love นะคะ on air ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ดู uncut ได้ที่ช่อง YouTube North Star Entertainment นะคะเวลาห้าทุ่มครึ่งค่ะ ก็ฝากหมอเปรมกับแพทด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันว่า อี พี ต่อๆไปจะเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นประมาณไหนรอดูกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ